ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราสามารถเลี้ยงปลานิลได้น้ำหนักเกือบสองกิโล
โอ้โห
ในบ่อผ้าใบหลังจากนั้นเราก็อยากจะทำในสิ่งที่เราอยากทำก็เลยเริ่มเลี้ยงปลาคาร์ฟที่เป็นปลาคาร์ฟนำเข้าตอนที่อยู่ญี่ปุ่นผมก็ทำเกี่ยวกับเรื่องของการเลี้ยงปลาอยู่ที่นั่นด้วยเพราะว่าเราชอบเราอยู่ถึงประเทศไหนเราก็ทำหมด
ครับ ครับผม ครับ ครับ อืม
เราก็สามารถจะทำให้ปลาเนี่ยสามารถอยู่ได้โดยไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนน้ำมาง่ายๆก็คือเราใช้ที่ที่ไม่ใช่ธรรมชาติแต่ทำให้ปลาเนี่ยอยู่อาศัยแบบรู้สึกว่าได้อยู่ธรรมชาติจริง สามารถให้มีระบบการเจริญเติบโตที่ดี พอๆกับที่ญี่ปุ่นเขาเลี้ยงกันสำหรับระบบจุลินทรีย์ของผมเนี่ยมันสามารถทำให้เขาดูดซับได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์
เฮียก็ได้ส่งปลาเข้าไปประกวดด้วยตอนนี้รวมๆกี่ตัวแล้วครับเฮีย
ใช่ก็ เขาประมาณ สองพัน กว่าตัว
สองพันกว่าตัวปลาคาร์ฟสองพันตัว สวัสดีครับวันนี้อดัมจะพาทุกท่านนะครับมารู้จักฟาร์มปลาคาร์ฟแห่งใหม่ที่อำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีและตอนนี้อดัมอยู่กับท่านเจ้าของฟาร์มคุณประพลวิทย์ภักมณีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หรือเฮียต้อมผมขอเรียกเฮียต้อมนะเฮียนะ
ครับ
ครับผมจุดเริ่มต้นที่มาที่ไปของการเลี้ยงปลาคาร์ฟของเฮียต้อมเป็นอย่างไรบ้างครับ
อ๋อจุดเริ่มต้นเนี่ยนะครับจริงๆแล้วผมเป็นคนชอบเลี้ยงปลาอยู่ตั้งแต่เด็กอยู่แล้วเรามาซื้อที่ที่นี่เราก็ทำฟาร์มแล้วก็ลงปลาคาร์ฟทั่วๆไปนะครับก็ไปซื้อจากแหล่งทั่วๆไปมาลงครับ
อืม ครับผม
แรกๆก็อย่างนั้นทีนี้ เมื่อประมาณสองปีที่แล้วเราทำโครงการเลี้ยงปลาเพื่อสนับสนุนให้ชาวบ้านเนี่ยมีอาชีพ
ครับ
ก็เป็นพวกปลาที่ใช้รับประทานทั้งหลายแต่ว่าสไตล์ของผมเนี่ยเพื่อให้ทุกคนสามารถสร้างอาชีพได้ที่เลาขวัญเนี่ยเนื่องจากเป็นที่ที่มีความแล้ง
อืม ครับผม
นะครับน้ำน้อยเพราะฉะนั้นเราก็เลยช่วยด้วยการทำโครงการเลี้ยงปลาในเขตที่มีน้ำน้อยก็เป็นการเลี้ยงระบบปิดคือเลี้ยงในบ่อผ้าใบ
ครับ ครับผม
ซึ่งเราก็มีโรงงานผลิตบ่อผ้าใบทำปลาทับทิมปลานิลปลาดุกอะไรเงี้ยนะครับที่เป็นปลาบริโภคเนี่ยโดยเฉพาะปลานิลเนี่ยเราก็ทำโชว์ให้เห็นว่าระหว่างสองปีที่ผ่านมาเนี่ยเราสามารถเลี้ยงปลานิลได้น้ำหนักเกือบสองกิโล
ครับ โอ้โห
ในบ่อผ้าใบ
ครับ
นะครับก็ก็ทำให้เห็นว่าทุกคนสามารถใช้ทำอาชีพได้หลังจากนั้นเราก็อยากจะทำในสิ่งที่เราอยากทำ
ครับ ครับผม
ก็เลยเริ่มเลี้ยงปลาคาร์ฟที่เป็นปลาคาร์ฟนำเข้า
อืม
นะเพราะว่าอยากได้เรื่องของคุณภาพ
เห็นว่าเฮียเดินทางไปเลือกปลาคาร์ฟจากทางญี่ปุ่นเลย
ใช่ครับก็ผมก็บังเอิญโชคดีว่าได้มีเพื่อนๆที่รู้จักตอนที่เราเริ่มเลี้ยงเนี่ยเขาก็แนะนำได้ดีแล้วก็สนับสนุนก็เลยพอเริ่มปุ๊บก็ได้ไปเลือกปลาเองเลยที่ญี่ปุ่น
วัตถุประสงค์ของเฮียครับตั้งเป้าหมายไว้อย่างไรบ้างครับในการที่จะสร้างฟาร์มปลาที่เลาขวัญแห่งนี้ครับ
คือที่เลาขวัญเนี่ยเราเราก็แทบจะเรียกว่าปักหลักในธุรกิจหลายอย่างเกี่ยวกับเรื่องสัตว์เลี้ยงนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกนกแหล่งผลิตนกมาคอหรือว่าเป็นพวกนกสวยงามหรือสัตว์เลี้ยงแล้วก็ทำเป็น
ครับ
minizoo ให้เด็กๆมาเที่ยวฟรีอยู่นะครับปลาคาร์ฟนี่ก็คือส่วนหนึ่งที่เราจะทำเป็นธุรกิจด้วยเป็นสิ่งที่เราชอบด้วยเราก็อยากทำนะครับในช่วงสุดท้ายว่าเออปลาคาร์ฟเนี่ยคือคือเป็นงานที่อาจจะผลิตเป็นงานสุดท้ายที่เราจะทำเป็นอาชีพนะครับเป็นอาชีพหลักแล้วก็เพิ่มความสุขให้ตัวเองที่ซื้อที่ที่นี่ก็ซื้อซื้อให้คุณแม่เขามาปลูกต้นไม้เล่นเพราะว่าเป็นคนชอบปลูกต้นไม้ก็เลยบอกพี่ว่าช่วยหาที่ดินที่มีพื้นที่เยอะๆหน่อยแม่ก็ชอบปลูกให้ก็ปลูกให้เต็มที่บังเอิญมาได้ที่นี่
อืม อืม ครับ อืม อืม
ก็เลยมาทำนู่นทำนี่ไปก็เลยใหญ่โตขึ้นมาเรื่อยๆ
ครับผมเพราะว่าครั้งก่อนเคยเจอปลาคาร์ฟกับปลา
ครับ
ปลานิลของเฮียไซส์สองกิโลที่งานเกษตรแฟร์
ครับ
โหตกใจมากเลยปลาคาร์ฟของเฮียนี่อยู่ในน้ำที่แบบว่าไซส์ทุกวัน
ครับ
ส่วนปลาเลี้ยงในตู้เล็กๆของพวกผมที่ไปร่วมกับทางประมงเนี่ยต้องเปลี่ยนน้ำเกือบทุกวัน
ครับ
เฮียเฮียมีวิธีการที่จะดูแลปลาหรือว่ารักษาคุณภาพน้ำอย่างไรบ้างครับเฮีย
ก็โชคดีของผมนะครับตอนที่อยู่ญี่ปุ่นประมาณสิบกว่าปีเนี่ยผมก็ทำเกี่ยวกับเรื่องของการเลี้ยงปลาอยู่ที่นั่นด้วยเพราะว่าเราชอบเราอยู่ประเทศไหนเราก็ทำหมดแล้วเราก็ไปได้ความรู้จากวงการในญี่ปุ่นนะครับคนเลี้ยงปลาที่นั่นโดยเฉพาะเรื่องของจุลินทรีย์บำบัด
ครับ ครับ อืม ครับ อืม
เรื่องของระบบไบโอมันเป็นระบบที่เป็นช่วงยุคที่พอดีเนี่ยที่ญี่ปุ่นเขามีการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องการทำยังไงก็ได้ไม่ให้สวนสัตว์น้ำเนี่ยต้องเปลี่ยนน้ำทะเลทุกอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยฮะซึ่งมันมีค่าใช้จ่ายสูงก็เลยมีการวิจัย
ครับผม
แล้วหลังจากนั้นเราก็มีเพื่อนอยู่เราก็ได้ความรู้มาด้วยแล้วเราก็เอาตรงนั้นมาพัฒนาในระบบของเราเราก็สามารถจะทำให้ปลาเนี่ยสามารถอยู่ได้โดยไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนน้ำมาก
ครับ อืม อืมครับผมก็คือปลาก็อยู่ในพื้นที่ที่เหมาะสม
ใช่
แล้วก็สะอาดแล้วก็ทำให้เจริญเติบโตแข็งแรง
ครับใช่ก็คือถ้าพูดกันง่ายๆก็คือเราใช้ที่ที่ไม่ใช่ธรรมชาติแต่ทำให้ปลาเนี่ยอยู่อาศัยแบบรู้สึกว่าได้อยู่ธรรมชาติจริง
อืม
แล้วก็ได้ความสมบูรณ์จริงเหมือนอยู่ธรรมชาติเพราะฉะนั้นการเลี้ยงปลาอย่างเช่นปลาคาร์ฟเนี่ยครับการเลี้ยงในบ่อดิน
ครับ
กับของผมที่เลี้ยงในบ่อผ้าใบเนี่ย
ครับ
ในทางกลับกันเนี่ยผมสามารถควบคุมเรื่องโรคติดต่อหรือโรคที่จะสะสมในตัวปลาในอนาคตได้ว่าไม่ให้มีหรือให้มีน้อยที่สุด
ครับ อืม
แล้วก็บวกกับว่าสามารถให้มีระบบการเจริญเติบโตที่ดี พอๆกับที่ญี่ปุ่นเขาเลี้ยงกันก็คืออัตราการโตกับ
อืม
ความสวยงามเนี่ยใกล้เคียง
ครับผม
จุลินทรีย์บำบัดที่ผมใช้เนี่ยมันมันมีข้อดีเกี่ยวกับเรื่องของการช่วยให้เขามีระบบขับถ่ายหรือระบบการดูดซับ สารอาหารได้ดีขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นอย่างสมมุติถ้าเราเลี้ยงปกติ
ครับผม
อาอาจจะดูดซับอาหารที่ทานเข้าไปเนี่ยได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่สำหรับระบบจุลินทรีย์ของผมเนี่ยมันสามารถทำให้เขาดูดซับได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาหารที่เราให้ไปมันก็จะประหยัด
ครับ
ปลาก็จะมีการเจริญเติบโตแล้วก็มีสุขภาพที่สมบูรณ์เพราะว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยเวลาเขาจะเลี้ยงกันเขาไปลงบ่อดินก็จริงแต่ของเขาเนี่ยไม่ใช่บ่อดินธรรมดาเขาเป็นบ่อดินที่มีการปรุงแล้วมีการทำปรุงหน้าดินปรุง
ครับ แร่ธาตุอะไรสารอาหารต่างๆในดิน
อ่าใช่ในดินจนครบใช่เขาเขาตกแต่งจนกระทั่งมันเป็นเหมือนกับทำทำนาเลยฮะแต่ว่ามันคือทำนาแบบให้เป็นที่อยู่ของปลาเป็นสารอาหารของปลาเพราะฉะนั้นในทุกครั้งที่เขาไปปล่อยเอาปลาไปปล่อยบ่อดินเขาเนี่ยคือช่วงที่ปลาเนี่ยจะเติบโตเร็วมาก
ครับผม ครับ
นะ ก็
ก็ถือว่าปลาของเฮียสมคำเล่าลือจริงๆเคยเห็นปลานิลไซส์ใหญ่ขนาดไหนในอนาคตจะได้เห็นปลาคาร์ฟที่ไซส์มหึมาที่เลาขวัญแน่นอน
ใช่ครับ
ตอนนี้มีสายพันธุ์อะไรบ้างที่เฮียเริ่มเก็บสะสมมาบ้างครับ
โอ้ ก็หลากหลายมากนะครับบอกว่าแทบจะเรียกว่าทั้งหมดที่มีอยู่ก็ก็มีแทบทั้งหมดนะ
ครับ ตอนตอนนี้รวมๆกี่ตัวแล้วครับเฮีย
ก็ประมาณ สองพัน กว่าตัว
สองพันกว่าตัว
ครับ
ปลาคาร์ฟสองพันตัวนี่โหตั้งใจไม่ได้เลี้ยงเล่นแล้วนะเฮีย
ไม่ไม่ก็ตอนแรกคิดว่าเราอ่ะเป็นมือใหม่
ครับ
เราก็เอาหลายๆสายพันธุ์เอามาหลายๆไซส์
ครับ
เป็นปลาโทไซที่เป็นปลาปีแรกนะครับปลาโทไซญี่ปุ่นเขาเรียกเป็นปลาปีแรกเนี่ยเราเอามาทุกไซส์
ครับ
เอามาจากทุกบ่อที่เราคิดว่า มีขีดจำกัดเพราะเราต้องการศึกษาว่าปลาญี่ปุ่นที่ว่าดีจริงเนี่ยมาถึงเมืองไทยแล้วหลายคนบอกว่ามันไม่ได้อย่างที่คิดเนี่ยเป็นเพราะอะไร
ครับผม
แล้วพอเราเอามาทำปุ๊บเราก็รู้ว่าอ๋อไม่มีปัญหาอะไรเลยเพียงแต่ว่าถ้ารู้วิธีทางในการเลี้ยงให้ใกล้เคียงญี่ปุ่น
ครับ
เลือกสารอาหารที่ดีเลือกวิธีการเลี้ยงที่ดีจังหวะการให้อาหารที่ถูกต้องเนี่ยเขาก็สามารถจะทำปลาให้ได้แบบญี่ปุ่นเลี้ยงเลยก็ทำได้
ของทางเฮียต้อมนี่แสดงผลงานมาแล้วนะคุณผู้ชมครับเพราะว่าครั้งก่อนจัดงานที่ทางมหกรรมสัตว์น้ำสามบุรีนะครับ
อ่าครับใช่
การจัดงานมหกรรมสัตว์น้ำสามบุรีเฮียก็ได้ส่งปลาเข้าไปประกวดด้วย
ใช่ครับ
รอบนั้นได้มา
ก็ได้มาเจ็ดถ้วย
เจ็ดถ้วยรางวัลเลยโอ้โหถือว่านี่เป็นมือใหม่ที่ส่งครั้งแรกก็ได้รางวัลเลย
ก็ ฮะก็เลือกเลือกส่งไปแบบคาดว่าอ่าอันนี้น่าจะโอเคคือจริงๆอ่ะต้องบอกว่าเรายังมือใหม่เพราะฉะนั้นปลาที่สวยจริงๆอ่ะเรามีเยอะก็จริงแต่เราก็ยังไม่ได้ตาถึงขนาดนั้นหรอกครับว่าจริงๆแล้วอันไหนคือสุดยอด
ครับ ครับผม
ทั้งๆที่จริงๆมันอาจจะอยู่ในฟาร์มเราเนี่ยแหละแต่ว่าเราก็ยังเลือกไม่เก่งขนาดและอีกอย่างหนึ่งอ่ะขีดมันมีขีดจำกัดว่า
<laughs>
เราก็ต้องเลือกไปเท่าที่เราคิดว่าเราจะเอาไปได้เพราะเราเป็นมือใหม่เนี่ยการเตรียมบ่อเตรียมถุงเตรียมการแพ็คเตรียมการขนส่งอะไรนะครับมันมีขีดที่ว่าเรายังต้องหาความรู้ก็โชคดีว่ามีเพื่อนๆในวงการเขาแนะนำช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยเราก็เราก็เลยไปครั้งแรกก็เลยแบบเตรียมการได้หลายๆรูปแบบแล้วก็ได้ผลงานมาที่ค่อนข้างว่าพอใจ
ครับ ครับผมนี่ก็สนามแรกได้แล้วนะเห็นบอกว่าตอนช่วงนี้กำลังจะเตรียมปลาเพื่อเข้าสู่สนามประกวดครั้งต่อไปด้วย
ครับ ใช่ครับ ฮะก็ มิถุนายนนี้กลางเดือนก็จะมีนะครับงานประกวดปลาคาร์ฟซึ่ง น่าจะเป็นงานที่ใหญ่สุดในของปีนี้นะครับเป็นงานชิงถ้วยพระราชทานเราก็ไม่ได้หวังอะไรมากแต่ว่าหวังได้ความรู้
หลังไม่ความรู้แต่
คิดว่าคิดว่าความรู้มันสำคัญแล้วอีกอย่างหนึ่งผมอยากให้คนเลี้ยงปลาคาร์ฟเนี่ยสนุกกับการเลี้ยงมากกว่าที่จะหวังเงินรางวัลถ้าเราไปร่วมงานเนี่ยเราก็จะเริ่มมีส่วนร่วม
ครับ ครับ
แล้วเราก็จะเริ่มได้ความรู้เพราะว่าอะไรที่เราไปร่วมทำเนี่ยเรามักจะ เข้าลึกได้แต่ถ้าอะไรเราไปแค่ดูเฉยๆบางทีเราก็อาจจะแบบ
ครับผม
เมื่อเราไม่ได้ปฏิบัตินะครับเราก็เหมือนกับว่าเราอาจจะไม่รู้ในรายละเอียดลึกๆ
ครับ
แต่ถ้าเราทำเราก็จะรู้ถึงข้อบกพร่องว่าเราพลาดอะไร
ครับ
มันก็ไว้สะสมไว้คราวหน้า
ครับเดี๋ยวเราก็ปรับแก้ไขกันต่อไปแต่ในส่วนของ
ใช่
ฟาร์มปลาทองสุขโค่ยฟาร์มนะครับ
ครับ
ไม่ได้มีแค่เรื่องของปลาคาร์ฟอย่างที่เฮียบอกยังมีสารพัดสัตว์อยู่ในพื้นที่เต็มไปหมดเลย
ใช่ครับ
ชื่อทองสุขโค่ยฟาร์มนี่เป็นมาไงครับเฮียครับ
ชื่อฟาร์มเรามาจากคำว่าทองซึ่งทำให้มีความสุขก็คือทองสุขแล้วก็โค่ยที่แปลว่าปลาคาร์ฟรวมกันก็เป็นทองสุขโค่ยฟาร์ม
ก็ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาทักทายมาเยือนฟาร์มปลาทองสุขโค่ยฟาร์มหรือว่ามาเที่ยวที่คาเฟ่
ครับ
นะครับตรงนี้ถือว่าเหมือนกับเป็น mini zoo
ครับ
เล็กๆส่วนหนึ่งที่แบบว่าเป็นคนรักสัตว์ที่ดูแลสัตว์หลายสายพันธุ์อยู่ในพื้นที่ที่อำเภอเลาขวัญสุดท้ายนี่ครับอยากให้เฮียฝากถึงคนที่รักสัตว์ครับ
ที่นี่ก็เป็นเหมือนกับคล้ายๆสวนสัตว์เล็กๆน้อยๆนะครับที่เราสร้างขึ้นแบบจากสัตว์ที่เราเลี้ยงแล้วออกลูกออกหลานที่นี่เราก็นำมาให้กับชุมชนแถวนี้หรือแม้แต่คนที่คิดจะมาเที่ยวได้ผ่านมาเที่ยวชมตอนนี้เรายังให้เที่ยวฟรีอยู่นะครับสามารถมาดูได้แล้วก็มาสร้างบรรยากาศของเลาขวัญให้เติบโตนะครับสร้างชุมชนใหม่ในเขตที่อาจจะไม่ได้อยู่ในสายตาใครในระยะก่อนๆแต่ตอนนี้ก็มีแลนด์มาร์คและแหล่งท่องเที่ยวเยอะขึ้นแล้วครับ
ก็มาทักทายเฮียต้อมและเฮียต้อมก็อยู่ที่นี่เกือบทุกวัน
ก็ส่วนใหญ่จะอยู่นะครับ
ครับผม
เพราะตอนนี้มีก่อสร้างมีเรื่องของ สร้างแบรนด์ใหม่ๆ แล้วก็เรามีผลิตพวกของเล่นนก ผลิตพวกอุปกรณ์สำหรับ ระบบโดยเฉพาะเรื่องของคนที่อยากรู้เรื่องระบบการเลี้ยงปลานะครับอันนี้มาได้เลยเราพร้อมให้ความรู้ทั้งหมด
ครับผม ครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจุลินทรีย์เรื่องบ่อบำบัด หรือว่าบ่อต่างๆในการเลี้ยงปลาเนี่ยเฮียต้อมพอจะแลกเปลี่ยนได้เพราะว่า
ใช่ ครับ อ่าครับ
ข้อมูลที่ได้เรียนรู้มาจากประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็นำมาใช้ที่ฟาร์มนี้ทั้งหมดเลย
ใช่ครับอ่า
นะครับก็ฝากไว้อีกหนึ่งฟาร์มนะครับทองสุขโค่ยฟาร์ม หรือว่า บี เอช Farm นะครับสวนนกฟาร์มม้าอำเภอเลาขวัญรับรองว่าที่นี่เป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่ในอนาคตของประเทศไทยอย่างแน่นอนครับวันนี้ต้องขอขอบคุณเฮียต้อมมากครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ